สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Hello Today รายการที่นำเสนอเรื่องธรรมะ ข้อคิด คติเตือนใจ และให้กำลังใจสำหรับผู้ฟังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องอานิสงส์ของการตักบาตร การตักบาตรเป็นการทำบุญที่ชาวพุทธทั่วไปรู้จัก เป็นสิ่งที่หลายๆคนทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว สำหรับคนที่ไม่เคยตักบาตรเลย หรือตักบาตรน้อยมาก ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องรู้ และเอามาปฏิบัติในชีวิต จะทำให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์ มีความสำเร็จในชีวิตมากกว่าเดิม ชาวพุทธเชื่อว่าการออกบิณฑบาตของพระสงฆ์เป็นการช่วยโปรดสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิ เช่นเปรตวิสัยให้ได้รับส่วนบุญ สำหรับอานิสงส์ในการทำบุญตักบาตรนั้นมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การใส่บาตรทุกวัน ได้รับอานิสงส์ห้าประการตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คือเป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย คนดีมีปัญญาย่อมชอบคบค้าสมาคมด้วย มีชื่อเสียงที่ดีงาม เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และเมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ สอง การใส่บาตรทุกวัน ทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดี เป็นการฝึกจิตให้คลุกเคล้าอยู่กับกุศล ซึ่งเป็นทางแห่งความเจริญ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรับรองว่า ผู้ฝึกจิตดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ เพราะเมื่อตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่จะนึกถึง คือจะหาอะไรใส่บาตรดี ซึ่งจุดนี้เรียกว่าเป็นสังฆานุสติ เพราะนึกถึงพระสงฆ์ และจาคะนุสติ เพราะนึกถึงสิ่งที่จะนำใส่บาตรพระ ถือเป็นบุญการเจริญพระกรรมฐานถึงสองกองด้วยกัน สาม เป็นการลดความตระหนี่ บรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุข และสังคมให้ร่มเย็น เพราะเป้าหมายหลักของการให้ทานที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คือ เพื่อกำจัดความตระหนี่ มุ่งสู่ความดีและความเสียสละ สี่ เป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตนเอง เพราะการใส่บาตรเป็นการเสริมทานบารมีโดยตรง เป็นการสร้างทางแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย และความคล่องตัวในโลก ยิ่งทำทุกวัน กุศลก็ยิ่งส่งผลอย่างต่อเนื่อง จนสามารถหลีกพ้นความยากจนได้อย่างถาวร ห้า เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หก เป็นการรักษาขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงาม เอาไว้เพื่อความงดงามและมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เจ็ด เป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป เพราะถ้าคนเป็นพ่อแม่ไม่ทำตัวอย่างไว้ ลูกหลานก็ไม่มีตัวอย่างดู ต่อไปคนรุ่นใหม่ก็จะไม่กล้าทำ แล้ววัฒนธรรมที่ดีงามของเราก็จะสูญสลายไปในที่สุด แปด เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรต้องอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้าไม่มีใครใส่บาตรก็ไม่มีอาหาร และไม่มีอาหารย่อมไม่อาจดำรงชีพอยู่ได้ แล้วพระพุทธศาสนาก็อาจสิ้นสุดลงในยุคปัจจุบัน เก้า การใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตร จะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคี ซึ่งพลังนี้จะช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสงบสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสามัคคีของหมู่คณะย่อมทำให้เกิดความสุข ทำให้ชาวพุทธมีความเข้มแข็ง และสามารถจะสร้างกรอบอันดีงามให้แก่ภิกษุสามเณรทั้งหลาย ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ ซึ่งอานิสงส์เก้าประการของการตักบาตรนี้ นับเป็นคุณอนันต์ เป็นลาภมหันต์ของชาวพุทธ ที่สามารถสร้างเสริมใส่ตัวได้ทุกวัน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แก่ผู้ฟังทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาด ประการใดทางรายการขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยคุ้มครอง ประทานพรให้คุณผู้ฟังและครอบครัว มีแต่ความสุข โชคดี สมหวังประสบความสำเร็จทุกประการด้วยเทอญ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป